สองหลัง โอ้ อยู่ครับ หมดนี่ สวัสดีครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผม กับเหล็กของใหม่เลยครับพี่น้อง เนี่ยครับผม ขี้ไต้ผสมโฟมครับพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนนะครับเนาะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่าครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผม เข้ามาติดตามก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ที่มาช่วยกดไลค์วันนี้ ขอให้รวยๆทุกๆคนนะครับเด้อ ก็มาติดตามรับชมครับผม เป็นเหยื่อครับผม ขี้ไต้ผสมโฟมนี่ใส่กับเหล็กของใหม่ล่าสุดเลยครับผม ยังบ่มีเหยื่อครับผม ผมใส่ 10 หลังครับมื้อนี้ หมายเก่าหมายเดิมหมายหมานครับผม ห่างเหินไปหลาย น่าจะเป็นเดือนแล้วครับผม เดือนหรือ 2 เดือน หรือบ่แน่ใจครับผม <laughs> นี่ใส่ไปแล้วครับผม เป็นหัวเชื้อตัวใหม่ล่าสุดครับผม สีเหลืองครับผม สูตร 5 ครับ ฮอยกัดครับผม ฮอยคุ้ยหากินใหม่ๆครับผม เป็นตามีอยู่ครับผม มากัดสิบ่พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ หมายนี้ครับผม เดี๋ยวบางแลงยังจะมาเบิ่งนำกัน มันมีน้ำครับ ตรงนี้มันกำลังเฮ็ดนาครับผม หมายดีอยู่ครับผม มารอบนี้นะ เขากำลังขึ้นครับผม นี่ครับ ข้างๆนี่ครับ สองล็อกครับผม ธงปลิวแวบๆแวบๆอยู่นะครับพี่น้อง ผมสิดักนี่แหละครับ เลาะนี่ก็สิไปพี้แล้วครับ ไปทางพี้ ได้บ่ได้ เดี๋ยวมื้อแลงมาลุ้นกัน 10 หลังครับผม กับสูตรใหม่ครับ สูตร 5 ครับ หัวเชื้อครับผม แล้วก็เหยื่อขี้ไต้ผสมโฟมครับผม จั่งมาลุ้นนำกันเด้อ มื้อแลงเด้อครับเด้อ อีกหลังหนึ่งครับผม สองหลังครับผม มาให้เบิ่ง ฮอยตีงามๆอยู่ครับนี่พี่น้อง 10 อันนะครับเด้อ มาลุ้นนำกันมื้อแลงกับมื้ออื่นเช้า เช้ามืดครับผม ว่าสิได้ผลงานจักโตครับผม กับหัวเชื้อสูตร 5 ครับผม ครับผมไปยามหนูไปติดตามผลงานกันค่ำคืนนี้ครับผมว่าแม่นเฮ้ย เช้ามืดครับผม <laughs> ตี 5ครับผม เรื่องผลงานนำกันเลยครับ10หลังครับกับหัวเสือตัวใหม่ครับ เงียขี้ไต้ผสมโฟมครับผมไปตามผลงานนำกันครับผม คืนเมื่อได้มายามนะครับ รุ่นเศร้ากันเทีเดียวเลยครับพี่น้อง มาไม้เก่า จะได้บ่ได้ยังบ่รู้หรอกครับผมมีบ่มี กลับกัน น้ำก็แฉะแฉะครับผม เพิ่นเห็นน้าอยู่ข้างหลัง นี่ครับพี่น้อง จะมืดแน่นะครับเนาะพามาลุ่น10หลังครับผม สิได้จักโตบ่ เงียบอยู่ครับบ่เข่าเลยครับหนู มาสะกิดเลยครับแล้วจะมาเก็บครับผมเดี๋ยวพายามกัน ยามกันเดี๋ยวมาเก็บ จะได้ยักโตบ่ ดักซ้ำไม้เก่า มาหลายรอบแล้วครับผมเอาหลังนี้อยู่ครับ โอ้หนูน้อยครับผม ตัวหนึ่งครับ น้อยโพดครับ ใส่เบิดหนูใหญ่แล้วบ่นี่ครับพี่น้อง เบิ่ง หนูใหญ่กินครับผม ตรงนี้พวกเขาแล้วครับนะ แต่เขาอยู่ครับห้อย กุยผ้าดักหวานนี่ครับแต่พวกเขาครับออกมา หนูก็อยากหยิกปางเหรอครับผม เพราะว่าเอาไปโอ้เกือบร้อยนะครับเด้อ นั่งนี่ก็พวกเขาครับผมห้อยใหม่ๆอยู่ครับแต่ว่าหนู เบิ่งแล้วต้องใส่สิบางครับพี่น้อง ตัวไม่เลยครับหัวเสือ หนูบ่มักหรือว่าจังไหนครับผม <laughs> นั่งนี่เลยครับผมเอาบ่ เสียกเข่งครับพี่น้องเสียกเข่งครับ เขาครับอู้เลือดฝุ่นครับผม เลือดสาดกับแดงอยู่ครับผม เอา โอ้หลุดครับพี่น้อง ขึ้นมาได้ไม่หยามครับ เขาอยู่ครับผม หลุดครับลังนี้ครับ ห้อยดินหลุดครับ ถือว่าจังครับ โอ้เสียดายครับพี่น้อง นี่ตัวเดียวนี่วะครับผม10 อันนะครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันที่ได้ ไปเรื่อยๆครับ ฮึบ ฮึบ โอ้เข่าสองครับล็อกนี่เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อทั้งพูนครับผม ลุ้นอีก4หลังสุดท้ายครับ โอ้โหทางบักงามครับพี่น้องวานที่บ่เหลือได้ครับนี่ แดงว่าหนูมาครับ มาในบ่เหลือ ทาง หนูอยากเบิด เบิดอีหลีแล้วครับพี่น้องเบิกแล้ว เงียบปานนี้ แต่ว่าเบิดน้องเข่าครับ คุยเก่าๆครับห่างห้า สองหลัก โอ้ อยู่ครับ หมดนี้ ได้ผลครับพี่น้อง อยู่ครับตอนนี้ครับผมสองครับ เดี๋ยวยามเป็นพันสุดท้ายครับผม10 อันครับผมเข่าสามครับ เข่าสามรุดไปหนึ่งครับผมหลังสุดท้ายครับ จะมีอะไรหรือเปล่า เงียบครับ ถ่ายเงียบครับผม สองครับผมพี่น้อง เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ครับทดลองหัวเชื้อตัวไม้กับเงี้ยครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ลั่น3ได้2ครับ10หลังครับผม ก็ยังถือว่าก็ยังบ่ผ่านมาได้ครับผม ถือว่าทดลองก็ถือว่าใช้ได้ครับผม10หลังครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมกันหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับผม